เปิดคอมเมนต์ชาวโซเชียลแห่ทายเพศลูกแพทริเซียหลังรู้ว่าแพ้ท้องแล้วกินเยอะมาก จากที่สาวแพทริเซียกุดที่จูงมือแฟนหนุ่มไฮโซโนตวิเศษเข้าสู่ประตูวิวาห์มั่นหมายตามประเพณีไทยไปแล้ว ส่วน พิธีฉลองมงคลสมรสได้จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ที่ผ่านมากับงานแต่งสุดเรียบหรูและได้ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่กับการมีเบบีซึ่งตอนนี้ท้องแล้วจ้าและได้โพสต์ภาพชุดเบบีมีทั้งเสื้อรองเท้า และหมวกครบชุดเตรียมความพร้อมกับการเป็น คุณแม่สุดๆพร้อมเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกครั้งแรกและยังมีสามีที่น่ารักมีคุณพ่อโนตคอยดูแลไม่ห่างล่าสุดให้ทายเพศเบบีว่าได้ผู้ชายหรือผู้หญิงว่าวะทอ วี Thinking Boy or Girl ซึ่งทางสาวแพทริเซียนั้นก็ได้เผยว่าแพ้ท้องแต่รอบเดียวคนอื่นแพ้ท้องอยากของเปรี้ยว น้อง แพ้ท้องอยากกินแต่ของหวานแฟนคลับต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นทายเพศเบบีกันจำนวนมาก